เมื่อเวลา 6:10 น.วันที่ 28 สิงหาคม 2565 พนักงานสอบสวนสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์ตกจากอาคารลานจอดรถ ศูนย์การค้าเดอะสแควร์หมู่ 12 ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นอาคารจอดรถ 5 ชั้น ที่ชั้นล่างด้านหลังของอาคารจอดรถ พบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่น วีออส อยู่ในสภาพพลิกหงายล้อชี้ฟ้า และมีเศษปูนของกำแพงลานจอดรถหล่นลงมากองที่พื้น ที่กำแพงลานจอดรถชั้น 2 หรือชั้น 1C พบกำแพงมีรอยถูกชนเสียหายกว้างประมาณ 4 เมตร ด้านนายพงษ์พันธ์ศรีสม พนักงานรักษาความปลอดภัยของห้างแจ้งว่าขณะทำหน้าที่เวรป้อมยามด้านล่างของห้างดังกล่าว ได้ยินเสียงรถขับชนกำแพงอาคารลานจอดรถยนต์ จึงรีบขึ้นไปตรวจสอบ แต่ไม่พบรถคันดังกล่าว พบเพียงร่องรอยกำแพงที่ถูกชน จึงได้ทำการขับรถจักรยานยนต์วนหาภายในอาคารจอด หลังจากนั้นตนได้ยินเสียงรถชนกำแพงอีกครั้ง จึงได้มาตรวจสอบที่เดิม พบรถยนต์คันดังกล่าวตกจากชั้น 2 ของอาคารจอด ลงไปอยู่ที่ชั้นล่าง ภายในรถพบนายปิติพล ผู้ขับขี่ ได้รับบาดเจ็บบริเวณคอ จึงได้แจ้งกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ซึ่งผู้บาดเจ็บสามารถเดินได้ พูดคุยรู้เรื่อง มีอาการเจ็บที่คอเล็กน้อยทั้งนี้กล้องวงจรปิดของห้างบันทึกภาพไว้ได้ โดยรถเก๋งคันดังกล่าวได้ขับรถลงมาจากชั้นบน และได้พุ่งเข้าชนกำแพงกั้น จากนั้นได้ถอยหลังขึ้นไปที่ชั้นบน ต่อมาอีก1 นาทีรถเก๋งคันดังกล่าวได้พุ่งลงมาด้วยความเร็ว พุ่งชนจุดเดิมอีกครั้ง ทะลุตกลงไปชั้นล่าง